ไรจันทร์ ฉันไม่นึกเป็นแสงสองผ่อง รักยิ้มแสนหวานส่อง เปรียบประกายทองของฉัน ไม่เคยมีสิ่งใดไกลเกินหวัง แม้นมัน ใจรักฉัน มีวันภายในความกัน ทางรักสุขสันต์สดใส ไร ดาว ฉันไม่นึกดวงดาวน้อยใหญ่ แววตาเธอแทนได้ ส่องทางไปดัง ดารา ถึงใครอื่นมุ่งชมฉัน
ร้องมาอยู่เมื่อกี้นะครับก็ เพลงที่ผมอัญเชิญมาร้องเมื่อกี้ก็คือเพลงแสงเดือนนะครับบอกอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ และเพลงต่อไปก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เหมือนกันครับที่ผมจะอัญเชิญมาร้องชื่อเพลงว่าใกล้รุ่งนะครับเพลงนี้เป็นเพลงลำดับที่สี่นะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชนิพนธ์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาร้องด้วยกันฟังด้วยกันนะครับเพลงนี้ ครับ เพลงใกล้รุ่งครับ ได้ยินเสียงบรรเลงแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปลา ฟังเสียงบรรเลง ขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองดำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมาริวันอุ่นถิ่นและคนบนทาง โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินตกมาแต่รังนอน เฝ้าเชยชิดชมลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย หวานได้จะลา ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องดำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงใด ตะวันจะมา เพลิดเพลินด้วยใจ ประสานเสียงกัน ดอกไม้ด้วยวัน หวนกลิ่นและคนมนตรา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอน เป่าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาบซ่านจับใจ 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 ครับขอบคุณครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะครับยังมีอีกสองสาวที่มาร่วมร้องด้วยกันนะครับ ผมจะไม่บอกดีกว่าว่าใครครับ แต่ให้ทุกคนเดาครับมีสองคนครับสองคนนี้ คู่กันตลอดครับมีออ่างกับนอหนูนะ <laughs> คิดว่าใครจะขึ้นมาก่อนครับ เอ๊ะทำไมรู้เนี่ย แอบถามกันหรือเปล่าแอบถามกันหรือเปล่า ถ้าจะให้น้ำขึ้นมาครับขอเสียงเรียกน้ำดังๆนะขอเลียนแบบโอมนิดนึงฮะ <laughs> มาหนึ่งสองสาม เอายังเอายังเอายังได้ไหมเสียงแค่นี้ ได้ไหมโอเคครับน้องบอกว่าขึ้นมา
แข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ขอบคุณค่ะ บทเพลงที่จบไปนะคะชื่อว่าเพลงของขวัญจากก้อนดินค่ะก็เพลงนี้ร้องโดยพี่เบิร์ดธงชัยนะคะแล้วก็ได้พี่ดี้นิติพงษ์หอนาถมาร่วมแต่งเนื้อร้องค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เอ็มเชื่อว่าทุกคนโตมาพร้อมเพลงนี้นะคะแล้วก็พูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านทรงเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติจริงๆค่ะก็ วันนี้มีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะมาฝากกันเพลงที่ เราฟังแล้วรู้สึกเรามีแรง เพลงรูปที่มีทุกบ้านค่ะเป็นเพลงที่อยู่ในใจคนไทยเสมอเพราะว่าเอ็มเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีรูปท่านอยู่ที่บ้านแล้วเวลาเราเหนื่อยเราท้อให้หันไปมองรูปรูปท่านเท่านั้นเองเราก็จะได้กำลังใจค่ะใครที่เคยฟังเพลงนี้นะคะหรือเคยร้องเพลงนี้ก็ร้องไปด้วยกันค่ะกับรูปที่มีทุกบ้านค่ะ ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้